อันนี้ปอเทืองประมาณเดือนเศษครับ หรือ 5 สัปดาห์ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกมะละกอตามแนวนี้นะครับ เดี๋ยวจะหลุมนี้เราปลูกเพิ่มเติม สังเกตเห็นกากมะพร้าวนะครับ อันนี้ได้มาจากร้านคุณป้อม มะพร้าวน้ำหอม เรามาใช้คลุมหน้าดิน ป้องกันหญ้าเจริญเติบโตและเป็นปุ๋ยได้ด้วย
หยดนี่ใช่ไหม ที่เราโรยอะไรนี่ทำไมเราไม่กลบอ่ะเนี่ย
อันนี้ต้นหม่อนนะครับ ต่อไปหญ้าในร่มตามนี้นะครับ เราจะแปลงเป็นแปลงตำลึงหวาน หรือเบญจรงค์5สีนะครับ เราจะได้ผักใบเขียวเด็ดกินทุกวันไม่ขาดเลยนะครับ มีพื้นที่ว่างๆเราอย่าปล่อยให้ว่างเปล่านะครับ ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ